2564学年度第二学期级任科总复习二
ก่อนอื่นเด็กๆมาเขียนชื่อชั้นเลขที่กันก่อนนะคะ จากหัวกระดาษบรรทัดที่2โย่เอ๋อเอ้อเหนียน ให้นักเรียนเติมห้องของตัวเองลงไป อนุบาล2/1ก็เขียนเลข1/2ก็เขียนเลข2/3ก็เขียนเลข3ช่องถัดไปซิ่งหมิง ชื่อ ให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเองลงไป ช่องถัดไปจั่วเฮ่าเลขที่ ให้นักเรียนเขียนเลขที่หรือลำดับที่ในห้องเรียนของตัวเอง
一敲生词 part นี้นะคะ เหล่าซือให้เด็กๆคัดคำศัพท์ตามที่เหล่าซือกำหนดไว้ให้นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันที่แถวที่1นะคะ อ่านว่าถูก เด็กๆคัดตั้งแต่ช่องแรก ถึงตารางช่องสุดท้ายเลยนะคะ เหล่าซือมีตัวอย่างไว้ให้แล้วนะคะ ตัวต่อไป 日月天有四宫电ฉวง เตียน เด็กๆคัดให้ครบนะคะ
二字连字 ข้อนี้นะคะ เหล่าชื่อจะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ตัวจีนที่มีตัวเหมือนกันนั่นเองก่อนอื่นนะคะ เด็กๆมาดูคำศัพท์ข้อที่1ฝั่งซ้ายมือก่อน ตัวที่1อ่านว่าคุ้น คุ้น ตัวที่2เตียน เตียน ตัวที่3หาว หาว ตัวที่4ชื่อ ชื่อ ตัวที่5กัว กัว ต่อมาค่ะ เราจะมาดูฝั่งขวามือกันนะคะ ตัวแรกอ่านว่า เตียน เตียน ตัวที่2คุ้น คุ้น ตัวที่3หาว หาว ตัวที่4กัว กัว ตัวที่5ชื่อ ชื่อ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้1ข้อนะคะ ก็คือข้อที่1ตัวคุ้นเหมือนตัวไหนฝั่งขวามือคะ เด็กๆก็โยงไปเลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ตัวเตียนเหมือนตัวไหนฝั่งขวามือคะเด็กๆโยงไปเองเลยนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ตัวฮาวเหมือนตัวไหนนะเราซื้อเจอแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่ 4 ชื่อเหมือนตัวไหนลูกที่มีสี่เหลี่ยมๆอยู่ข้างหน้า ข้อ 5 ค่ะ ตัวกัวเจอหรือยังคะโยงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 กันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์กันก่อน ข้อที่ 6 อ่านว่าโย โย ข้อที่ 7 เหวียน เหวียน ข้อที่ 8 หยา หยา ข้อที่ 9 เจิน เจิน ข้อที่ 10 เม เม เรามาโยงเส้นไปพร้อมๆกันดีกว่านะคะ เด็กๆดูฝั่งขวามือก่อน อ่านว่าอะไรคะ โย โย ตัวต่อมาค่ะ หยา หยา ตัวต่อมาค่ะ เหวียน เหวียน ตัวต่อมาค่ะ เม เม ตัวต่อมาค่ะ เจิน เจิน ดูข้อที่ 6 ตัวโยเหมือนตัวไหนฝั่งขวามือคะ เด็กๆโยงไปเองเลยนะคะ ข้อ 7 ค่ะ ตัวเหวียน เด็กๆเจอหรือยังคะ โยงไปเลยค่ะ ข้อ 8 ตัวหยา เหมือนตัวไหนฝั่งขวามือคะ ข้อ 9 ตัวเจิน เหมือนตัวไหนลูกโยงไปเลยค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 10 ตัวมือ เหมือนตัวไหนคะ โยงไปเองเลยนะคะ三打圆找与众不同的字 ข้อนี้นะคะ เหล่าชื่อจะให้เด็กๆเลือกวงกลมคำศัพท์ที่ไม่เหมือนเพื่อนนั่นเอง ก่อนอื่นค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 กันก่อน แถวแรกอ่านว่านี แถวที่ 2 อ่านว่านี แถวที่ 3 อ่านว่านี แถวที่ 4 อ่านว่าเมิน ตัวไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ ตัวเมินนั่นเอง เด็กๆก็วงกลมเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 2 ตัวแรกอ่านว่าอู ตัวต่อมาก็อ่านว่าอู ตัวที่ 3 อ่านว่าหนิว ตัวสุดท้ายอ่านว่าอู ตัวไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ เด็กๆวงกลมเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 แถวแรกอ่านว่าคุ้น แถวต่อมาอ่านว่าถวน แถวต่อมาอ่านว่าคุ้น แถวต่อมาอ่านว่าคุ้น ตัวไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูข้อที่ 4 กันค่ะ แถวแรกอ่านว่าจิ๋วแถวต่อมาอ่านว่าชี แถวต่อมาอ่านว่าชี แถวสุดท้ายก็อ่านว่าชี ตัวไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ ต่อมานะคะข้อที่ 5 แถวแรกอ่านว่ารื่อแถวที่ 2 ก็อ่านว่ารื่อแถวที่ 3 รื่อแถวที่ 4 มู่ แถวไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ วงกลมเลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูข้อที่ 6 กันนะคะ แถวแรกอ่านว่าโย แถวต่อมาโย แถวที่ 3 โย แถวสุดท้ายข้าน ตัวไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ เด็กๆวงกลมเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 7 แถวแรกอ่านว่าเจีย แถวที่ 2 อ่านว่าเจีย แถวที่ 3 อ่านว่าผิง แถวที่ 4 อ่านว่าเจีย แถวไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ เด็กๆวงกลมเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 8 ตัวแรกอ่านว่าวอ ตัวต่อมาก็อ่านว่าวอ ตัวที่ 3 อ่านว่าทา ตัวที่ 4 อ่านว่าวอ ตัวไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ ข้อ 9 ค่ะ แถวแรกอ่านว่าหุย แถวต่อมาอ่านว่าหุย แถวที่ 3 อ่านว่าซื่อ แถวสุดท้ายอ่านว่าหุย ตัวไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ เด็กๆวงกลมเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 10 แถวแรกอ่านว่าชื่อ แถวต่อมา ชื่อ แถวต่อมา เฮอ แถวสุดท้าย ชื่อ ตัวไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ
ซื่อ หัวเตี้ยวชั่วจื้อ ข้อนี้นะคะ ให้เด็กวงกลมตัวอักษรที่เขียนผิดนะคะ เรามาดูกันที่ข้อที่ 1 ค่ะ ตัวหนี่ เด็กๆว่าตัวไหนเขียนผิดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ตัวที่ 2 เด็กๆก็วงกลมลงไปเลยนะคะ ต่อมามาดูข้อที่ 2 กันนะคะ ป่าย ตัวไหนเขียนผิดเอ่ย วงกลมเลยนะคะ 3 how เด็กๆเจอหรือยังนะ วงกลมเลยค่ะ 4 หง คำไหนผิดวงกลมเลยค่ะ 5 กัว คำไหนนะเราซื้อว่าเราซื้อเจอแล้ว เด็กๆวงเลยนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ โย คำไหนเขียนผิดนะ เด็กๆวงเลยนะคะ ข้อที่ 7 เตียน เอ๊ะ เตียนมีกี่ขีดนะ ใครเจอแล้ววงไปเลยค่ะ ตัวที่ผิดนะคะ ต่อมา ข้อที่ 8 เมอ ตัวเมอเขียนแบบไหนนะ วงกลมตัวที่ผิดเลยค่ะ คำที่ 9 เตี้ยน เด็กๆวงกลมได้เลยนะคะ ถ้าเจอแล้ว คำที่ 10 เซอร์ เก่งมากค่ะ
五他们爱吃什么连线ข้อนี้นะคะ เขาจะให้เด็กๆดูรูปสัตว์ว่าพวกสัตว์เนี่ยชอบกินอะไร อ่ะ มาดูข้อที่1 โกโกสุนัข สุนัขชอบกินอะไรลูก ชอบกินกระดูกใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงไปหารูปกระดูกเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ2เมาเมาแมว แมวชอบกินอะไรคะ โยงไปเลย ต่อมาข้อ3ทู่จืกระต่าย กระต่ายชอบกินอะไรคะ แครอทหรือเปล่านะโยงไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่4หลาวหูเสือ เสือชอบกินอะไรลูก ข้อ5แล้วนะคะ อูกุย เต่า เต่าชอบกินอะไรคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาดูข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 กันนะคะ ข้อ 6 โหจืลิง ลิงชอบกินอะไรคะ กินกล้วยหรือเปล่า ต่อมาข้อที่ 7 จีจีไก่ ไก่กินอะไรลูก โยงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 8 เด็กๆ เห็นรูปหมีแพนด้าไหมคะ นั่นเองหมีแพนด้ากินอะไรลูก โยงไปเลย ต่อมาข้อ 9เหนียวเหนียวนก นกชอบกินอะไรคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 10หนิวหนิวหัว หัวชอบกินอะไรลูก โยงไปเลย
ลิ่วขั้นถูเหลียนสือ ข้อนี้นะคะ เหล่าซื้อให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูคำศัพท์ฝั่งขวามือก่อนนะคะ คำที่หนึ่งซุยเจี้ยว นอนหลับ เด็กๆโยงเส้นไปหารูปภาพที่กำลังนอนหลับอยู่เลยนะคะ ต่อไปคำที่สอง สีจ่าว แปลว่าอาบน้ำ รูปไหนกำลังอาบน้ำอยู่ เด็กๆโยงไปเลยนะคะ ต่อไปคำที่สาม ชุนเจี๋ย แปลว่าเทศกาลตรุษจีน ภาพไหนเป็นเทศกาลตรุษจีนคะ คำที่สี่ โหยหยง แปลว่าว่ายน้ำ รูปภาพไหนกำลังว่ายน้ำอยู่คะ เด็กๆโยงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คำที่ห้า เสียเซี่ยว คำนี้แปลว่า โรงเรียน รูปไหนเป็นรูปโรงเรียนคะ โยงไปเลยค่ะ ต่อมา คำที่หก ผิงกั่ว แอปเปิ้ล เด็กๆโยงไปหารูปที่เป็นแอปเปิ้ลได้เลยนะคะ ข้อที่7 เซียงเจียว กล้วย เด็กๆโยงไปหารูปกล้วยได้เลยค่ะ ข้อที่8 หลิวเหลียน ทุเรียน อันไหนรูปทุเรียนคะ โยงไปเลยค่ะ คำที่9 ซีกัว แตงโม รูปไหนรูปแตงโมนะ โยงเลยค่ะ ต่อไป คำศัพท์คำสุดท้ายคำที่10 หงเหมาตัน เงาะค่ะ เงาะรูปไหนนะ เจอแล้วโยงเลยนะคะ
七选跟前面一样的汉字ข้อนี้นะคะให้เด็กๆวงกลมตัวที่เหมือนข้างหน้าที่เราชื่อกำหนดให้นั่นเอง ข้อที่1อ่านว่า how ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวไหนเหมือนตัวข้างหน้าคะ ตัวที่1นั่นเองเด็กๆก็วงกลมเลยนะคะ ต่อมาข้อที่2ตัวนี้อ่านว่าเจีย ตัวที่1 2 3 4ตัวไหนเหมือนตัวที่เราชื่อกำหนดให้คะ ต่อมาค่ะข้อที่3ตัวนี้นะคะอ่านว่าฉวง เด็กๆดูตัวที่1 2 3 4ตัวไหนเหมือนตัวที่เราชื่อมีไปให้คะวงกลมเลยค่ะ ต่อมาข้อที่4ตัวนี้อ่านว่านีตัวที่1 2 3 4ตัวไหนเหมือนตัวข้างหน้าคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 5 ตัวนี้อ่านว่าเหยียน ตัว 1 2 3 4 ตัวไหนเหมือนตัวข้างหน้าคะ เด็กๆวงกลมเลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 6 ตัวนี้อ่านว่าจง ตัวที่ 1 2 3 4 ตัวไหนเหมือนตัวข้างหน้าคะ เด็กๆวงกลมเลยนะคะ ข้อ 7 ตัวนี้อ่านว่ากง 1 2 3 4 ตัวไหนเหมือนตัวข้างหน้านะเด็กๆวงกลมเลยนะคะ ข้อที่ 8 ค่ะ ตัวนี้อ่านว่าชื่อ ตัวที่ 1 2 3 4 ตัวไหนเหมือนตัวข้างหน้าคะ ข้อ 9 แล้วนะคะ ตัวนี้อ่านว่าชุย ตัวที่ 1 2 3 4 ตัวไหนเหมือนเพื่อนคะ ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 10 ตัวนี้อ่านว่าป้า ตัวที่ 1 2 3 4 ตัวไหนเหมือนเพื่อนคะ